สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับพี่ไหมช่องพอพาเพลินนะคะ วันนี้เดี๋ยวจะมาสอนวิธีการแปลงตัวเลขเป็นตัวอักษรใน Excel นะคะ โดยใช้สูตรบาทเทค นะคะง่ายๆนะคะ อันนี้คือไหมจำลองตัวเลขนะคะ สมมุติตัวเลขขึ้นมาเนาะ ในส่วนแรกเดี๋ยวไหมจะสอนอใส่สูตรที่มันมี ที่มันใส่วงเล็บด้วยนะคะ อันดับแรกนะคะก็อันนี้ผิดเดี๋ยวลบออกก่อน นะคะ เดี๋ยวไหมลบออกก่อนอ่ะ เดี๋ยวเราจะไปพิมพ์สูตรในช่องข้างบนนะคะ อันดับแรกก็พิมพ์คำว่าเท่ากับนะคะ พิมพ์เครื่องหมายเท่ากับ ใส่เครื่องหมายฟันหนู วงเล็บเปิด แล้วก็ใส่เครื่องหมาย and นะคะ แล้วก็พิมพ์บาทเทค ตัวนี้ถ้าเราพิมพ์ถูกเนี่ย มันจะขึ้นมาให้เราแล้วเราดับเบิลคลิกเอาเลย แล้วก็มันจะเป็นเราก็ไปเลือกตรงเซลล์ที่เราจะแปลงให้มันเป็นตัวอักษร ในที่นี้ก็คือเซลล์ เอ หนึ่ง นะคะ แล้วก็วงเล็บปิด แล้วก็ใส่เครื่องหมาย and แล้วก็ฟันหนู แล้วก็วงเล็บปิดอีกรอบหนึ่ง แล้วก็ฟันหนู แล้วกด enter เห็นไหมคะ ตัวนี้มันก็จะแปลงสูตรเป็นตัวอักษรให้เราโดยอัตโนมัติ นะคะะเดี๋ยวเรามาลองคัดลอกสูตร อ่ะคลิกแล้วให้มันเป็นเครื่องหมายบวกตรงมุมขวาล่าง อ่ะแล้วลากลง มันก็จะสูตรมันก็จะมาทั้งหมดนะคะ เดี๋ยวลองดูว่ามันถูกไหมนะคะ แต่หมายว่าถูกเนาะ <laughs> อ่ะสูตรที่สองเป็นสูตรเป็นตัวที่เราไม่ใส่วงเล็บ อันนี้จะง่ายก็พิมพ์เท่ากับแล้วก็บาทเทควงเล็บเปิด แล้วก็เซลล์ที่เราจะแปลงนะคะ แล้วเสร็จแล้วก็วงเล็บปิดอีกทีนึง กด enter เห็นไหมคะ ตัวนี้มาแล้ว ไม่มีวงเล็บ เห็นไหมคะ ง่ายนิดเดียวเนาะ ตัวนี้เดี๋ยวเราจะ เราสามารถเอาแปลงไปใช้ในไฟล์อื่นงานอื่นเราได้โดยสบายเลยนะคะ อันนี้ไหมให้ดูตัวอย่างของไหมไหม เอามาปรับใช้ในส่วนของอหน้าฎีกา นะคะ แค่เราแค่เปลี่ยนตัวเลขแค่ที่เดียว มันก็จะลิงก์ลิงก์ให้เราโดยที่เราไม่ต้องไปพิมพ์หรือไปเปลี่ยนตัวเลข หลาย ๆ ที่เราแค่กรอกแค่ที่เดียว ตัวเลขมันก็จะขึ้นให้เราโดยอัตโนมัติ นะคะ เดี๋ยวเรารอดูเนี่ยหมายกับอ่าเห็นไหมคะ สี่หมื่นเก้าพันแปดร้อยเจ็ดสิบห้า หักภาษีแล้วมันจะเหลืออยู่ สี่หมื่นเก้าพันสามร้อยเจ็ดสิบหก ตัวหนังสือก็จะเปลี่ยนนะคะ ตัวเลขที่มันปรากฏในเซลล์ อื่นๆ มันก็จะเปลี่ยนตามกันไปโดยอัตโนมัติ นะคะ โดยที่ไหมไม่ได้ไปกรอกหรืออะไรไหมเปลี่ยนแค่ที่เดียว อันนี้คือไหมใส่สูตร นะคะ ถ้าใครสนใจอยากได้ไฟล์ตัวนี้ก็ทักหาไหมได้เดี๋ยวไหมส่งให้นะคะ มันอาจจะอาจจะง่ายขึ้นมานิดนึงสำหรับการทำงานในส่วนนี้นะคะ อันนี้เอาเอาเทคนิคมาแบ่งปันกันนะคะ อ่า ใช้ในไฟล์อื่นก็ได้นะคะ ไม่จำเป็นต้องต้องเป็นต้องเป็นไฟล์ฎีกาพวกนี้ก็ได้ เพราะว่าถ้าเราจะได้ไม่เสียเวลาบางคนจะถนัดในในการพิมพ์ใน Word มากกว่า แต่หมายคิดว่าการทำใน Excel มันจะง่ายต่อการใช้สูตรนะคะ เห็นไหมคะ ตัวนี้ก็คือจะจะง่ายมากนะคะ ง่ายนิดเดียวเนาะสำหรับการแปลงตัวเลขนะคะ แปลงตัวเลขให้เป็นตัวอักษร ใครสนใจตรงไหนติดใจตรงไหนสอบถามใหม่มาได้นะคะ ฝากติดตามช่องพอประเพลินด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ ให้กับช่องพอพาเพลินของใหม่ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ